เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลินะคะ แมวก็จะ เริ่มที่จะผลัดขนนะคะแมวจะแนะนำค่ะ แปรงนะคะ หวีขนให้น้องแมวนะคะ ที่จะช่วยเขาได้เยอะเลยล่ะค่ะ ก็คือมันจะเอาขนที่กำลังจะร่วงนะคะ ออกนะคะ อันนึงก็ไม่แพงค่ะ เดี๋ยวแมวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ดีมากๆเลยค่ะ มันสามารถลดการทำความสะอาดในบ้านเราได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่าถ้าขนน้องแมวร่วงอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะทำให้เราจะต้องดูดฝุ่นที่บ้านเยอะหน่อยนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ขูดขูดออกให้เขาอย่างนี้นะคะ นี่คือขนของน้องแมวที่กำลังจะผลัดนะคะ แล้วก็จะช่วยเขาได้เยอะเลยค่ะ ทีนี้เราก็ ค่ะเอาแปรงนะคะ ขูดออกนะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะ นี่